ย่อเขา ย่อเขาหมอลำพี่น้องยามมื้อเช้าเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็สิเมือเนาะ โอ้เก็บของขึ้นรถเพิ่น มื้อแลงอยู่ไสมื้อแลงก็มีงานต่อบ่ อยู่ ฮะ เมืองคงโอ้ยมันไกลเฮา ไปบ่ได้ดอกแต่ค่ะ มาเบิ่งหมอลำบ่ป้ามาเบิ่งยามมื้อเช้าเอาเนาะ
มาเบิกเพลงหมอลำคุณเพลงหมอลำดังอยู่โซนซูดคุณเด้อค่ะ เสื้อแดงเพลงหมอลำ
เสื้อดำนี่เป็นตะกงบ่
เสื้อดำแต่ง
<laughs> เจ้าคือเล่นเป็นตะกง <laughs> กินแล้วแล้วก็ขึ้นรถเมื่อแซวๆ เฮาบ่ฮู้ว่าไผเป็นหัวหน้า
หาอยู่ไส
สิจ่ายเงินค่าหมอลำบ่
จ้ะ
ฮะ
ค่าหมอลำนะ33 ล้าน 50,000กว่าคนทุกอย่างทำเลยเนาะ
30กว่าล้านบ่
33 ล้าน เป็นเงินบาทนะครับว่า53,000แต่ของโมบาท
พี่น้องเอ้ย จ้างหมอลำจ้างเป็นล้านล้าน เป็นล้านล้าน
33 ล้านขอบใจหลายแล้ว
เอาไปร้อยเดียวอะไรอาหารคืนนี่เด้
<laughs>
เขามาทำมาเฮ็ดบ่ได้เหรอ มาอีกแล้ว คืนเลย ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่าย เห็นแต่หน้าขี่เมาสามคนนะ โคตรดี
หัวอีกแล้ว ไปถ่าพุ่น ไปถ่าอยู่พุ่นพุ่นเขาสิเอาไห้อยู่หน้าบ้าน ไปถ่าอยู่พุ่น
อ่ะจุงเราไปแล้วแหละ
จนรับไปแน่
เออเอาจุงเราไปจุงเราไป
มาลาม มานอน
<laughs>
เอาเขาเอาดีก็ได้ มือกองก็ได้เซฟนะแม่ว่ะ
เอาไปโรดนั่นก็ทราบเนี่ยไปสอบแก้ข้างหลัง ลงตัวแรง
เดี๋ยวอากาศพอดีเนาะ
เกือบ
โอ้ตอนเขามาผมพามาคนเลย
เกือบเนาะเกือบพ้น เออ
ก็แม่พ้นมาตกน้ำฮอด
แม่เลยลมมาดีแหละ
อัน33ล้านเดี๋ยวเราก็สิแจกติบแม่ครัวบัดนี้ <laughs>
โอ้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ตีนยันเอายันเอาโหดโห
ตีนยันนั่นเฮ้ยตีนยันยันแรงอย่าจืดนะ
ตกโกงว่าเดี๋ยวจะว่าโหด
เออ
ใครแต่มีผู้สัมภาษณ์เนาะ เออเจนนาตาลีเป็นคนสัม
เคยเลยเนาะ
ถ้าเป็นเจ้านะเจ๊แห้งคนนี้
ว่า
เป็นตลาด อันนี้ตลาด
อันนี้
อ่ะ
ตัวไล่
ก่อนก็อันมาฮอดอ้ายก็บอกอยู่ว่าอย่าเรียนเป็นตะกงเด้อบ่ยังได้เป็นตะกงเสยอีกวะ
กำลังว่าวจากการอยู่นี่กำลังว่าว
ยังสิปอนติบป่ะน่ะ
ยังคือมาโหดแค่
ตะกี้น่ะได้นะเพชรเพิ่นน่ะได้ตะกี้น่ะ
โทรศัพท์กันตาย
คนจ้าเป็นยังไงกันไปนี่
น้ำใหญ่กับตานะ
บ่ได้ซ้ำบ่คืนนี่นะเป็นบ่วง บ่ได้ซ้ำบ่เจอก็
ถืออันถือตะโกงอันนั่นบ่
เอานี่มันเป็นกระดาษไงเพราะว่าผ่านร้านมันเป็นกระดาษ
บ่เรียกขอโทษกันบ่ บ่เรียกขอโทษ
เออมาซ้
บางเทื่อมันก็ผิดพลาดบางเทื่อมันก็ไปตาม มันก็มีบาดเจ็บบาดเจ็บบางเทื่อมันก็ผิดพลาดบางเทื่อมันก็บ่ผิดพลาดนะบางเทื่อมันก็เฮาถือจังหวะไปตาม
ไปตามลม
บางเทื่อเฮาตั้งบ่ทันกันซุกกันบางเทื่อ ดีบักเวทรู้นี่ลบบ่ทันจักเทื่อวิรู้นี่
แม่ผู้เป็นแม่เนี่ยก็สิเก็บอยู่แล้วโอเคแล้วเนาะ
ำอันตกโกงผัดอันอวบอึมบ่
หาบังหอนบาดเพิ่นสิเมื่ออะไรยังบ่เห็นบังหอน เอใช่ เออเพิ่นนอนนะ เพิ่นบ่กินข้าวนำจ้ะ
อยู่แถวนี้นะ
คน
ทำประจำ
ไม่
เขาบ้านนนเอง นนเอง
เดินทางปลอดภัยเด้อบ่ระวัง
อืมฮึ ไปเอาอันกระโตมาเก็บนะลุง ลุงไปเอากระโตมาแน่ หึ อยู่นั่นบ่ บ่อันเข้าเจ้าก็คอเมื่อนำเด้
เอาไปแล้วบอกเอาไปแล้ว
อืม ฮะ เก็บแล้วลุง
แพท ชาได้งามเลย
ยืมนมมานี่เจนาตาลีอยากได้นมมา
<laughs>
แม่นบ่ดู โตไปเลย
และก็ไปไหวนะใส่ขี้โม่ใหม่